สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง ช่วงค่ำๆครับ ช่วงค่ำๆของมื้อนี้ครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านครับพบกับจ่าโกมินทร์พามลำกับพี่น้องครับ จ่าโกมินทร์พามลำมื้อนี้ครับพาพี่พี่น้อง อ่า มาเช็คของครับ เช็คของช่วงค่ำๆ มื้อนี้ของเข้า รอบสุดท้ายของอ่าของมื้อนี้ครับพี่น้อง ของเข้ารอบสุดท้ายอยู่ที่ร้าน ยูทูปไก่สดนี่พี่น้อง อ่าหลังจากที่จ่าโกมินทร์เปิดร้านขายไก่ ตลาดสดคำเพิ่มตลาดสดภูพานครับในนามว่า ยูทูปไก่สด มื้อนี้ครับของเข้ารอบสุดท้าย ของเข้ารอบสุดท้ายแล้วก็เตรียมของไว้ขายมื้ออื่นเช้าครับมื้อเช้าอ่า พี่น้องมาพ้อกันช่วงเช้าๆ ตีสามตีสี่ หาเลือกซื้อเลือกหา แนวอยู่แนวกินอ่า เมนูไก่ลูกชิ้นฮอทดอกไส้กรอก อ่า อีกหลายๆอย่าง บ่ว่าจะเป็นปิ้งไก่น้อยปิ้งแมวน้อยก็มีให้เลือกครับ ของตอนนี้เริ่มเข้าแล้วครับ ของเข้าช่วงค่ำๆอ่าเดี๋ยวมาอัปเดตกันจักหน่อยครับ ก่อนสิปิดร้านเตรียมของไว้ขายมื้อเช้าครับ กับบรรยากาศตอนนี้ก็มาแล้ว ปิ้งไก่น้อยแล้วก็ปิ้งแมวน้อยครับมาแล้วครับ อันนี้ก็ปีกบนครับ ปีกบนมาแล้ว นี่ก็โครงข่าย น่องสะโพกครับพี่น้องครับ น่องสะโพกหรือว่า สะเตอร์ส่วนสะโพกก็มีครับ ของส่วนสะโพกก็มีหรือว่าส่วนน่องน่องก็มี ทางร้านเราเอามาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หรือว่าจะเป็นหมูเด้งครับหมูเด้งถ้าหมูไม่เด้งแล้วจะเด้งเองนะครับมาแล้ว น่องสะโพกอันนี้ก็ตาฝั่งนี้เป็นเตรียมของไว้ขายมื้อเช้ากรอกไว้ถุงละโลถุงละโล นี่ก็เป็นน่องสะโพก รอบนี้ได้น่องใหญ่มาประมาณสามน่อง สี่น่องโล อันนี้เป็นตีนครับตีนไก่ตีนซุปเปอร์หรือว่าตีนต้มเขานี่ละ กรอกไว้เรียบร้อย กรอกไว้เรียบร้อย อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ในถังเตรียมไว้เรียบร้อยโครงไก่ ลูกชิ้นฮอทดอกไส้กรอกเตรียมไว้เรียบร้อยครับของเข้าเรียบร้อยครับมื้อเช้าเจอกันช่วงเช้าๆครับ อ่าอันนี้ก็เข้าแล้ว ของมารอบนี้ก็จัดหนักแน่จักหน่อย อ่า อ่าบรรยากาศสดๆเลยครับเรียวๆของเขาเรียวๆมาฮอดว่าหั่นนี่รถเพิ่นหัวแต่ออกไป หัวแต่ออกไปเลยก็จ้าก็เช็คของ ของเข้ามาเรียบร้อยมื้อเช้าครับช่วงเช้าๆพบพ้อกับจ่าโกมินทร์ อ่าอันนี้ก็เตรียมไปเลย เหลือปีก เหลือปีกบน ปีกบนหรือว่าน่องน้อยสิกรอก เตรียมไว้ คันบ่เตรียมไว้ช่วงค่ำมันก็สิบ่ทันครับ ใครอยู่มันอ่อนอยู่ คันแข็งมานี่ ไปบ่เป็นเลยกรอกบ่ได้เลยแข็งมา บรรยากาศจักเล็กจักน้อยมาฝากพี่ฝากน้องครับ สิลายตาแหน่จักหน่อยครับเอาเรียวๆครับ บรรยากาศสดๆ สดๆเรียวๆ เป็นธรรมศาสตร์ของจ่าโกมินทร์ช่องจ่าโกมินทร์เลยพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องครับมาอุดหนุนร้านจ่าโกมินทร์เนี่ยพี่น้อง ยูทูป ไก่สดแนะนำว่า ยูทูป ไก่สดนะครับ หรือว่าถามหาร้านจ่าโกมินทร์ในตลาดสดครับย่างเข้ามาซื้อคิงนิ่งคิงนิ่งเลยจอดหน้าตลาด จอดรถหน้าตลาด ย่างเข้ามาซื้อคิงนิ่งคิงนิ่งคันบ่แวะไสนี่ตำ ตำเลยครับร้านจ่าโกมินทร์ก็ฝากพี่ฝากน้องครับเป็นกำลังใจอุดหนุนอ่าเว้านัวหัวม่วนกันช่วงเช้าๆหรือว่าเบิดมื้อครับร้านจ่าโกมินทร์เปิดเบิดมื้อ ตอนนี้ก็ ประมาณสองทุ่ม เปิดจากตีสามฮอดสองทุ่มครับ โดยประมาณคันบ่มีธุระด่วนไปไสก็เปิดอยู่นี่ครับ เพราะว่า อ่าแม่น้อง YouTube เพิ่นอยู่ร้านตลอดครับหรือว่าสิมีออเดอร์สั่งมาครับงานบุญงานบวช อ่าเอาขึ้นบ้านใหม่เอาเสาลงหลุมครับงาน อ่าขาวดอกขาวดำ อ่างานเฮ็ดอ่าเฮ็ดบุญหาเมียเก่าเฮ็ดหาบุญหาผู้บ่าวเก่าผู้สาวเก่ากิ๊กเก่าสั่งได้ครับออเดอร์ครับอ่าลูกชิ้นปลาก็มีครับเลือดไก่ก็มี อ่าคางหม้อคางหมึก อ่า หนังขอกหนังเค็มก็รับได้ครับหรือว่าผู้ใดสิมีออเดอร์ทางตลาดพี่น้องเราอ่า ตลาดพี่น้องเราก็ฝาก มีออเดอร์ก็ฝากมาก็ได้ ก็แต่ว่าก็ให้ติด ติดอั่นไก่จ่าโกมินทร์ไปนำแหน่เด้อคันฝากซื้อร้านอื่นแล้วบ่สั่งของจ่าโกมินทร์นี่บักกอกสิใส่นี่จักบาทนี่ คันเฮ็ดจั่งซั้นบ่ได้เดะ ต้องมีแหน่หรือว่าสิฝากซื้อผักซื้อหญ้าก็ฝากได้ครับอ่าออเดอร์มา แต่ว่าก็ซื้อของร้านจ่าโกมินทร์แหน่ คันฝากแล้วบ่มีของร้านจ่าโกมินทร์นี่บักกอกสิใส่จักบาทเด้พี่น้องจั่งใดก็ฝากครับอุดหนุนกัน อุดหนุนเงินทองบ่รั่วไหลครับเงินทองบ่รั่วไหลฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้กับจ่าโกมินทร์คือกันครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนที่กำลังสู้สู้งานสู้การสู้งานครับหาเช้ากินค่ำจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนครับพ้อกันใหม่ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องมื้อเช้าเจอกันครับสวัสดีครับ